แต่นี้เขาน่าร <mel od ic> ักนะเขายังรู้จักแบบเวลาเขาลงอะไรในเพจเขาก็ยังบอกรักคนถ่ายอะไรอย่างงี้แฟนถ่ายรูปให้อะไรอย่างเี้เขาก็น่ารักของเขานะคะอืมเขาคียอ้อนขึ้นค่ะคียอ้อนรู้จักคียอ้อนอืม แต่มีแต่คนคอมเมนต์ว่าน้องเป็นผู้ใหญ่ขึ้นนะมีแต่คนคอมเมนต์ชมนางนะว่านางเป็นผู้ใหญ่ขึ้นน่ารักก็ขอบคุณทุกคนที่เอ็นดูนางนะคะวันนี้มีโอกาส PK โอ้อย่า PK กับนางเลยคะ่ะให้นางพักเถอะ ให้นางพักดีกว่าค่ะเราไม่ป่วยไงแต่เขาป่วยดิฉันนะ่ะไม่ป่วยแต่ดิฉันเป็นก็เป็นหนักเหมือนกันนะดิฉันนะ่ะเวลาป่วยทีก็หนักนะถ้าไม่ป่วยก็ไม่ป่วยเลยโอ้ยแต่ถ้าป่วยทีนะแบบเหมือนแบบอ,อยากจะถอดใจไม่อยากอยู่จริงลาป่วยที่โอ้ยไม่อยากทําอะไรเลยอืม ครูชินดีมากค่ะสอนแทนด้วยเขาเป็นหัวหน้าหมวดครูชินเขา,เนเา,เขาเ็นดูเจ้าฟอดเขา็นดูเจ้าฟอดแล้วเจ้าฟอดมันก็ทําตัวน่ารักอะ่ะเขาก็น่ารักกับครูชินไงมันก็เหมือนเป็นพี่เป็นน้องกันเขาก็ support กันดีฟอร์ดอยู่กับใครมันก็มีคนมีแต่คน็นดูมันมันไม่มีปัญหากับใครฟอดอะ่ะข้อดีของนางก็คือนางแบบเป็นคนไม่ค่อยมีปัญหากับใครถ้าแบบไม ไม่ไม่แบบไม่เหลือบาขวาแรงหรือไม่แบบไม่แบบเกินเบอร์จริงๆอะ่ะนางก็จะแบบเป็นคนแบบไม่ค่อยแบบไม่ชอบมีปัญหากับใครอะไรยอมได้นางก็จะยอมนางชอบเล่าให้ฟังนางไม่อยากมีปัญหากับใครอืมไม่ค่อยมีปัญหาถ้าใครมีปัญหากับนางนี่ก็ก็ถือว่าเอาเรื่องแล้วแหละ โุ้ยไปไหนมาพี่โอเลี้ยงล้างเท้าไว้ยังพี่โอเลี้ยงล้างเท้าไว้ยังพี่โอเลี้ยงเข้าบ้านเนี่ยเลี้ยงเนี่ยโอเลี้ยงล้างเท้าไว้ยังล้างเท้าไว้ต้องเข้าบ้านเลยนะวันนี้แล้วเลี้ยงแล้ว เลี้ยงโอเลี้ยง <c oughs> รเราเลี้ยงไงไปเที่ยวมาเมื่อกี้นี่จะฝุ่นอยากให้ฝนตกฝนไม่ตก ดูมาเมื่อคืนดูมา้อมาเมื่อคืนจ้าแล้วก็ไม่ได้กินปกติตอนขับรถจะชอบกินสาหล่ายเล่นไงลองท้องข้าวเซเว่นก็เส้อสาหล่ายกินแล้วก็ไม่ได้กิน พอเข้าบ้านแล้วก็ง่วงแล้วก็อยากนอนากาแฟยังไม่หมดนะคะหน้าโปรไฟล์กดสั่งได้เลยจะใกล้หมดจะใกล้เต็มที่ล้วกาแฟใกล้เต็มที่แล้วยี่ห้อเท่าแก่ค่ะเท่าแก่ใหญ่ ซาลายี่ห้อเท่าแก่ใหญ่หอืมอืมแพรรี่ขับรถเป็นตอนไหนสึกมาประมาณหนึ่งอาทิตย์ศึกมาได้หนึ่งอาทิตย์ก็ขับเลยให้ลูกศิษย์อสอนไอ,อ,อ้เจ้าตาเจ้าตาอืม หอาทิตย์เองหนึ่งอาทิตย์เองขับรถอะหนึ่งอาทิตย์ก็ขับรถได้แล้วกำลังดื่มกาแฟอยู่พอดีเลยครับมันไม่ได้ยากนะขับรถมันอยู่ที่ใจเราถ้ากลัวขับยากถ้ากลัวขับยากแต่ถ้ามันไม่กลัวแล้วก็โอ้เฉียวบอยโดยเฉพาะกับฟุตบอลนี่ปอร์เช่น,นี่ ล่าสุดเป็นลอยปอร์เช่เป็นลอยวันนั้นไปเซนทันเซนทันลนคปรปฐมมันไม่ใช่เป็นลอยลอยเข้าสีเลยนะมันมันลอยบุบไปนิดนึงรถเข็นไงรถเข็นแล้วก็มวแต่ช่วยกันยกเออไปซื้อส้มกับซื้ออะไรว่าสาลี่ให้พี่หมออ้ําแล้วไม่มีใครจับรถเข็นไงช่วยกันยกของใส่รถรถเข็นมันไหลลงแล้วก็ที่จอดรถก็ดีลอเกินชิบรถเข็นกับ ทิมไปตรงประตูนิดนึงแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปซ่อมทีเดียวของซื้อมาใช้งานของซื้อมาใช้งานแต่เนี่ยเดี๋ยววันที่ยีสิบเอ็ดกระบะมาส่งแล้ววันที่ยี่สิบเอ็ดกระบะมาส่งจะต้องฟิลขับกระบะแล้วเพราะว่าเราเป็นเราเป็น พอค้าทุเรียนเราเป็นแม่ค้าทุเรียนเราเป็นแม่ค้าเราต้องขับกระบะได้ะจะทรงซอลแล้วซอแพรแล้วนะขับกระบะขับกระบะเท่ๆแล้วอยู่บ้านต่อไปนี้จะขับกระบะแล้วอยู่บ้านต่อไปนี้จะขับกระบะแล้วจ้าปอเท่ก็เอาไว้สําหรับแบบออกงานถ้าแบบอยู่บ้านทั่วไปไปนู่นไปนี่จะฟิวกระบะแล้วเราต้องใส่เราต้องลุย ไม่ลืมขับป๋าไปแน่นอนกระบะขับมันนะที่จริงต้องลดข้อค่ะเก่งหลายอย่างน้องฟอร์ดขับเป็นไหมไม่ถ้าเดี๋ยวนางถ้านางเรียนจบนางมาอยู่ด้วยก็ต้องสอนนางขับรถค่ะต้องพาให้นางไปเรียนที่โรงเรียนสอนขับรถเลยต้องขับต้องต้องขับเป็นต้องช่วยกัน เวลาไปไหนอะไรเงี้ยผัดกันเราจะไปกันเมื่อไหร่ดีเนี่ยออเดอร์ปลาก็ชําแล้วน้องยังต้องเป็นครูไหมมันก็อยู่ที่เขาเขาจะไปสอบถ้าเขาไปสอบใบประกอบวิชาชีพ การสอบกับการเป็นมันคนละเรื่องการการคนที่เราเราไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คนที่เราการที่เราเรียนจบครูมันไม่ได้แปลว่าเราจะต้องไปเป็นครูนะคะเราจะต้องไปบรรจุถ้าเราเรียนจบแล้วเราเราจะไม่รับราชการเป็นครูก็ได้นั่นแล้วแต่เราแต่เราก็ไปประ,ประกอบไปสอบใบประกอบวิชาชีพไว้มันก็เป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ่ะ เป็นวิทยฐานะเราเป็นอะไรเราเป็นใบวิชาชีพเราแล้วเราอยากจะไปสอนอะไรตอนไหนก็ได้มันแล้วแต่เราแล้วแต่เราค่ะแล้วแต่เราใช่เอกชนก็ได้เลยแล้วแต่เขาค่ะเรื่องนี้ที่ฉันไม่ไม่ไปก้าวไก่เขานะแล้วแต่เขาเลยอืม แล้วแต่เขาเลยหรือจะเปิดแบบติวเตอร์ก็ได้เปิดเป็นติวเตอร์อย่างนี้ก็ได้แล้วแต่เขาแต่เหมือนเขาจะชอบเขาจะชอบ,ชอบใจเขาน่าจะมาทางทางเดียวกับดิฉันไปแล้วชอบเรื่องการขายของชอบอะไรแบบนี้ดิฉันก็คุยกับเขาก็บอกว่าเออ ถ้าสมมุติว่าเออนะโค้ดถ้ามาอยู่ด้วยกันอะไรอย่างนี้ก็ช่วยกันดูแลถ้ามีคาเฟ่ใช่ไหมก็ช่วยกันช่วยช่วยกันดูแลคาเฟ่ดูแลกิจการไปแล้วถ้าตัวเองอยากจะแบบเออไลฟ์ขายของส่วนตัวหาไรายได้เพิ่มเป็นของตัวเองเนี้ยอยากจะไลฟ์ขายเสื้อขายอะไรก็ก็ได้เพราะว่าเราก็แบบโรงงานเรามีห้องไลฟ์สดไลฟ์สดอะไรอย่างเงี้ยก็ทําได้ ไม่ต้องกลัวที่เยอะแยะเยอะแยะมากมายทําสามารถทําตามแพชชั่นได้หมดเลยแล้วแต่ชอบทางไหนอะไรทางไหนก็ก็รักตัวเองให้มากๆไม่ต้องบอกอะค่ะเป็นคําพูดปัญญาอ่อนมึงต้องเอาไปพูดกับคนที่ไม่มีสตินูมึงไม่ต้องมาบอกกูหรอกว่ารักตัวเองให้มากๆดูสภาพมึงกับสภาพกูก่อนก่อนมึงจะไปเตือนใครอะมึงดูสภาพตัวมึงกับสภาพเขาก่อนมึงดูสภาพกูก่อนเนี่ยกูดูเป็นคนไม่รักตีงยังไง มึงจะเตือนใครอย่ะมึงดูสภาพตัวมึงด้วยกับสภาพคนที่มึงไปเตือนเขานะ่ะมึงควรจะไปเตือนเขาหรือเปล่าไม่ต้องมาบอกกูหลอกลักตัวเองมากๆนะมึงไม่ต้องมาบอกอกูหลอกชีวิตนี้กูสุขสบายดีทุกอย่างแล้วไม่มีความทุกข์ไม่เคยมีความเครียดผู้ชายทำร้ายกูไม่ได้หรอกกูบอกมึงแค่นี้แหละ ชีวิตกูอาจจะเป็นอะไรอย่างอื่นกูไม่รู้แต่เรื่องผู้ชายอ่ะผู้ชายทําร้ายกูไม่ได้หรอกมากูจะพูดมึงเข้าใจไว้นะคนแบบกูเนี่ยผู้ชายทําร้ายกูไม่ได้หรอกกูบอกมึงเลยใครเข้ามาเล่นเล่นกูก็เห็นมึงเป็นของเล่นเหมือนกันแหละงถ้าจริงใจกับกูกูก็จริงใจกลับรักกูกูก็รักสุดหัวใจเลยแต่ถ้ามึงมาแบบไม่จริงใจกับกูกูก็เห็นมึงเป็นของเล่นแหละ กูก็สนุกจอยๆไปมึงมองกูเป็นของเล่นกูก็มองมึงเป็นของเล่นเหมือนกันก็สนุกจอยๆไปแฟร์ๆไปกูว่าไม่เสียหายอะไรเนี่ยกูว่าไม่มีมดลูกเนี่ยไม่เสียหายอะไรกูไม่มีกูไม่เสียหายกูไม่เสียหายอะไรทักอย่างอ่ะชีวิตกูแฮปปี้มากใครจะอยู่ใครจะไปกูได้หมดอยู่กับกูดีกูก็รักมึงมึงไม่รักดีมึงก็ไปกูก็จอยกูก็หาใหม่เลิศจะตา ไ <fs ess> ม่องร้อนน้ำใหม่ไม่ต้องมากลัวหรอกต้องมากลัวไม่ต้องมากลัวไม่ต้องกลัวถ้ามีถ้าเรื่องอื่นไม่รู้ถ้าเรื่องอื่นไม่รู้ถ้าเรื่องผู้ชายไม่ต้องมากลัวหรอกไม่ต้องกลัวอิสติมีสติจริง ไม่ต้องมาบอกรู้รู้ว่าหวังดีแต่ไม่ต้องมาบอกหรอกไม่สภาพเหมือนคนไม่รักตัวเองเหรอคำถามคือสภาพเนี่ยเหมือนคนไม่รักตัวเองเหรอสภาพเหมือนคนไม่รักตัวเองเหรอเนี่ยสภาพเหมือนคนสภาพแบบนี้คือคนไม่รักตัวเองเหรอเนี่ยกินเนี้ค่ะอร่อย เขาเรีกเขาเรีวุ้นอะไรไม่รู้อะวุ้นอะไรกดติดตามช่องนี้ด้วยค่ะกดติดตามช่องนี้ด้วยเออวุ้นกรอบกดติดตามช่องนี้ด้วยค่ะสามพันคกดติดตามเลยมีสติมีตะตัมตะตงมีทุกอย่างมีสต,ติตตางมีทุกอย่างค่ะ ทุกอย่างโอเคไม่ต้องร้องไห้ช่วยซื้อกาแฟหน่อยได้ไหมเนี่ยโอ้คนดูเยอะอีกแล้วอยากขายกาแฟใครจะช่วยฉันซื้อกาแฟหน่อยได้